บอสทำอะไรครับ
จุดไฟ แต่มันว่าทำไม่เป็นอ่ะ
ทำอะไรนะครับ วิชาลูกเสือเหรอครับ
ไม่ อยากจุดไฟ จุดไฟไม่เป็น แม่ยายช่วยจุดไฟหน่อย เอาไปถูอะไรมันถึงจะติดอ่ะ ยายบอกอยากจุดไฟ อะกระเบื้องมันเก่าไม่ใช่หรอ นี่อะไร อ้าว แล้วยายถอนกระเบื้องอันเก่าออกทำไมอ่ะ
มันใช้ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ มันมีมดขึ้นเหรอ ว่าอันนี้ยี่สิบห้าบาทใครจะซื้อ
ขายเปล่ามะม่วงเนี่ย
ขาย ยี่สิบห้าบาทยายซื้อมากี่บาท
หืม
ยายซื้อมากี่บาท ยายอะไร ยายซื้อมากี่บาท
ปลูกเอง
อ๋อ
ดูนี่มีทั้งสวนเลยเนี่ย อืม
ยี่สิบห้าบาทนะ ใครจะซื้อมั่ง
อืม
กำลังโตด้วย ใครจะซื้อมั่งครับ ยี่สิบห้าบาท
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท ตอนนี้ยี่สิบห้าบาทเหรอ
ใช่ ต้นใหญ่แบบนั้นอ่ะ
อันนี้อะโวคาโด
ห้าสิบบาทอะโวคาโดห้าสิบบาท
ฮะ นี่ต้นอะโวคาโด เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
เอาไปขายก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
อืม
ได้เชื่อเบอร์จุดไฟด้วยนะ ตึ๊ด ดื้อดื้อดื้อ ยายช่วยบอสจุดไฟได้ไหมอ่ะ
ต้นนี้ขายไหมครับ เนี่ยของน้องบอสหรือเปล่าครับ
ใช่
นี่นี่เนี่ยเนี่ย ขายไหมครับ ตะบองเพชร
ขาย
ฮะ
ขาย
ขายเท่าไหร่ครับ
ต้นละสิบห้าบาท
ตะตะบองเพชรก็สิบห้าบาทเหรอ
ใช่
โอ้ทำไมขายถูกจัง
แล้วยายซื้อมากี่บาท
ขอเข้ามา
ไม่เชื่อ
<laughs> ขอเข้ามาแล้วก็มาขยายพันธุ์
ไม่เชื่อยายซื้อมาอยู่ตอนนั้น กี่บาทอ่ะลืม
ฮะ
ลืมกี่บาท
ไม่ ขอข้างบ้านเข้ามาแล้วก็มาขยาย
ขายต้นละ
บอสขายเท่าไหร่ลูกหื
ต้นแบบเนี้ย อ่ะต้นแบบนี้อะไร สามสิบบาทเพราะมันโตแล้ว
สามสิบบาทละต้นนี้
ใช่
ต้นนี้เท่าไหร่ต้นสูงสูงนี่เท่าไหร่
โอ้หนึ่งร้อยบาท
ฮะ
เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาทต้นสูงสูงนั่นน่ะ ต้นนี้ฟรี
ฮะ
ต้นนี้ฟรี
ต้นนี้มันยังเล็กอยู่เลย
ต้นนี้ขายฟรี
ฟรีอ่ะต้นนี้
ใช่
ใครอยากได้มาเอาได้เลยที่บ้านน้องบอส ต้นนี้ขายเท่าไหร่ต้นนี้สวยแล้วบอส
อ๋อต้นสวยๆขายยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทอ่ะ
ใช่อันนี้ สิบบาทพอ
สิบบาทนะอ้าวเมื่อกี้บอกให้ฟรี
ไม่ขายแล้ว ต้นแบบเนี่ยเดี๋ยวดึงออกมาให้ดู โอ๊ะ นี่ต้นแบบนี้ต้นเล็กๆตรงนี้แบบนี้ ห้าบาท
ห้าบาท
ทำไม
ห้าบาท
ต้นเล็กแต่อ้าวแล้วจะปลูกคืนยังไงเนี่ย
ปักลงไปเดี๋ยวก็เป็นเองอ่ะเป็นง่าย
สงสัยจะได้ตาย
จะได้ขายไงให้บอสเอาไปขาย
อุ้ย ต้นแบบนี้สิบห้าบาท
เท่าไหร่นะ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทอ่ะ
ต้นนี้กี่บาท
ตอนนี้ไม่ขาย
ต้นนี้มันขึ้นมาได้ไงก่อน ดึงออกเลยนะ
ได้ลูก
มันแย่งน้ำกินเหรอ เที่ยวไหม มันจะแย่งน้ำกินเหรอ เดี๋ยวเราจะเอามาจุดไฟกัน ข้อหามาขโมย
น้องบอสชอบต้นไหนครับ
ต้น นี้ เดี๋ยวมันจะจุดไฟแล้วตื้อไปดู ใครจุดไฟเป็นมั่งคอมเมนต์